พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายศพพระราชวัชรรังษี วันพุธที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 18:30 น.พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธีเจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายศพพระราชวัชรรังษี อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม โดยมีพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรวัดอรุณราชวรารามและศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมคืนที่ 31 แห่งการบำเพ็ญกุศลศพอุทิศถวายพระราชวัชรรังษีอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามในการนี้พระครูสถิตวิรุณธรรมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามและพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณด็อกเตอร์เลขานุการเจ้าคณะภาค 9 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสและเลขานุการวัดอรุณราชวรารามเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมณศาลา 7 ฌาปนสถานวัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร